คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแซวป๋อกับพี่จ้านกันอีกแล้วนะคะมาเริ่มกันที่คลิปแรกกันเลยนะคะ ทุกคนคือตอนแอดเห็นคลิปนี้ครั้งแรกอะคือแอดแบบอะไรอะคือพี่จ้านแบบทำหน้าแบบท้าทายน้องมากนะคะ คือความคิดในหัวแอดแบบลอยเข้ามาเลยว่าเออพี่จ้านใสๆไม่มีอยู่จริงนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะท่านป๋อของเราโดนท้าทายสักขนาดนี้นะคะ ทุกคนแล้วเรามาที่รูปในตำนานกันนะคะ รูปในตำนานยังไงเพราะว่าแอดอะคือยังไม่เคยเห็นคลิปนี้มาก่อนนะคะ เคยเห็นแต่คลิปที่แบบพี่กระซิบน้องแต่หลังจากนั้นนะคือมันก็โดนตัดไปเลยนะคะ คือเราก็ไม่เห็นกันนะคะ หลังจากนั้นนะดูพี่อ้อนน้องสิคะอ้อนได้แบบน่ารักมากเลยนะคะ พี่จ้านเราแซวป๋อกับพี่จ้านกันมาเยอะแล้วนะคะ เราก็จะแซวไปถึงหลานวังจีกับเว่ยอูเซียนของเราเลยนะคะ ว่าเอ๊ะแซวอะไรอะอะไรประมาณนี้นะคะ คือตอนแรกอะเราก็จะเห็นอะไรนะลากับกระต่ายเขาจุ๊บกันใช่ไหมเออคือแล้วหลานวังจีของเราเนี่ยก็มีอาการเขินใช่ไหมคะทุกคนคือหลายๆคนอะที่เข้าใจแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยแอดก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่าหลานวังจีของเราเขินเพราะอะไรนะคะ เขินเพราะว่าเมื่อคืนอะคืออะไรคะคือจะเห็นว่าเว่ยอูเซียนของเราเนี่ยถอดที่คาดเอวนะคะ ถอดที่คาดเอวแล้วก็คือแบบวันต่อมาก็คือนางนอนแบบไม่เต็มที่จ้านั่งสับประงกจ้าเออ คืออะไรนะทำไมถึงนอนไม่เต็มที่นะเอ๊ะเล่นอะไรกันหรือเปล่าสองคนนี้ ที่จริงแล้วในซีรีส์อะค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้สื่ออะไรที่มันแบบตรงเกินไปนะคะ แต่คือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยซีรีส์เขาก็พยายามจะสื่อให้เราแบบได้รับรู้นะคะ ว่าเขาสองคนนะคะ ไม่ใช่แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะอ๋อสหาย ไม่ใช่แค่แบบสหายกันอะไรประมาณนั้นนะคะ มันคือมิตรภาพนะคะ ทุกคน ทีนี้เราก็มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องนี้ก็คือเป็นการส่งซิกระหว่างป๋อกับพี่จ้านนะคะ ทุกคน คืออะไรนะส่งซิกอะไรกันนะ อืม ดูดูทั้งสองคนทำหน้าทำตาทำท่าทางแล้วคือแบบ เอ๊ะ คือฉันไม่ได้คิดมากไปใช่ไหม ฉันต้องหาอีกแล้วเหรอเนี่ย อืม หาได้ไหมหาได้ไหมนะ คือแอดดูแล้วแอดเขินมากนะคะ ทุกคน คือแอดพยายามบอกตัวเองว่าเราต้องเราต้องนิ่งเข้าไว้ เออ เราจะดูคลิปพวกเขาทุกคลิปแล้วเราจะเขินกับเขาทุกคลิปไม่ได้ พยายามเตือนตัวเองอยู่นะคะ ตอนนี้อะแล้วคลิปที่แล้วอะค่ะ ที่แอดทำคลิป cpn เกี่ยวกับครั้งแรกที่เขาเจอกันนะคะ คือแล้วก็มีลูกเพจมาคอมเมนต์บอกว่าแอดถ้าสังเกตดีๆนะพี่จ้านก็มีอาการนะ แต่คือมันแบบเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ ถ้าไม่ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะเราก็จะไม่เห็นอะไรประมาณนี้นะคะ แอดก็ไปแบบไปตามหาคลิปที่พี่แบบมีอาการแปลกๆนะคะ แล้วแอดก็เจอค่ะทุกคนเจอจริง ๆ คือคลิปนี้ค่ะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ ตอนที่ผู้หญิงเอาเอากระดาษยื่นให้ป๋อเนี่ย คือท่านพี่ของเราเนี่ยก็ดูแบบรอยยิ้มจะหายไปแวบหนึ่งนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำสีหน้ากลับมาเป็นปกตินะคะ คือแอดเห็นคลิปนี้แอดก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วนะคะว่า คือเขาเจอกันครั้งแรกจริงหรือเปล่านะ แล้วอีกเรื่องนึงที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือเรื่องเวลาที่เราอยู่กับใครมากๆเนี่ย เราก็มักจะติดนิสัยของคนคนนั้นมาจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่านะดูซิ มีใครเขาแบบทำท่าทางเหมือนกันหรือเปล่าเอ่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะอืมเห็นแล้วก็คือแบบอืมเนาะคือทุกคนแอดเห็นคลิปนี้แล้วแอดนึกถึงคำพูดของป๋อนะคะป๋อเคยพูดไว้ว่า คือถ้าถ้าแข่งกันน่ารักเนี่ยผมน่ารักสู้พี่ไม่ไหวหรอกเอ้ คือทุกคนเราไม่ได้บอกว่าป๋อไม่น่ารักนะคะ แต่เรากำลังจะบอกทุกคนว่า คือท่านป๋อของเรายอมให้กับคนที่เขารักหรือเปล่านะโอ้ยก็รักแหละ แล้วทีนี้เราจะมาดูพ่อบ้านใจกล้ากันอีกแล้วนะคะพ่อบ้านใจกล้ายังไงท่านป๋อของเราเนี่ย ก็ดูนะคะ ดูท่าทางที่ทำแบบกับพี่นะคะ แล้วก็คือแบบเจียงเฉิงของเราเนี่ยก็ถึงกับยกนิ้วให้เลยนะคะ ว่า อืมนายแน่มาก นายแน่มากจริงๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วพอพี่ชักกระบี่เท่านั้นแหละค่ะ เก็บเลย คือผมกลัวแล้วครับ แล้วคลิปนี้แอดก็จะบอกว่านะคะสำหรับใครที่อยากได้คลิปเบื้องหลังนะคะ ก็สามารถมาขอแอดได้ทางเพจนะคะ คือแอดก็สามารถส่งให้ได้ทางเพจนะคะ แต่สำหรับใครที่มาขอคลิปแบบคลิป cpn คลิปเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นแอดก็ไม่สามารถให้ได้นะคะ ทุกคน แล้วก็เหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากให้แอดแซวเรื่องอะไรของปอกับพี่จ้านนะคะ ก็สามารถแชร์คลิปมาให้แอดทางเพจได้เลยนะคะ ทุกคน คือเราก็ถือซะว่าอะไรอะเรามาแชร์ความสุขความสนุกกันนะคะ ทุกคน